สวัสดีครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่อีกแล้วนะครับเป็นรุ่น L5018SP นะครับรหัส SP นะครับ รถปี64นะครับก็รถเป็นรถไร่นะครับสภาพเดิมๆแหละนะครับแต่ก็จะมีเก็บงานเก็บอะไรให้นะครับภายนอกนิดหน่อยนะครับพอสวยงามนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับสนใจหาอยู่นะครับก็เริ่มตอนนี้เริ่มหาแล้วนะครับรถไถนะครับ ตัวนี้พูดถึงว่าราคาก็ไม่โดดมากนะครับก็ถือว่าราคาพอเอาได้นะครับโดยรวมนะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะสภาพภายนอกเครื่องยนต์นะครับแล้วเดี๋ยวเรานะครับภายนอกนะครับ L5018SP นะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ นี่ได้ยางใหม่นะครับ4เส้นเลยนะครับเปลี่ยนยางให้ใหม่รถพื้นฐานเป็นรถไล่นะครับสีเดิมๆนะครับพวกเนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยไล่ลงมาพวกนี้สีเดิมหมดนะครับ เนี่ยพวกคานเคิร์นหัวน้องหัวน็อตเนี่ยเป็นของเดิมนะ เดี๋ยวถ้าจะมีเก็บก็ ตรงพวกนี้นะครับที่มันเป็นรอยถลอกนะครับนิดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่มันก็เป็นปกติแล้วแหละนะครับเบาะเดิมนะครับ เนี่ยพวกนี้สีเดิมๆหมดนะสติ๊กเกอร์นะครับของเดิมอยู่ครบนะครับสีตัวเดิมนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับเนี่ยเห็นไหม mark เมิร์กอะไรโรงงานนะครับก็ยังอยู่นะครับก็จะมีเปลี่ยนซีลล้อหน้าไปลูกหมากคันส่งหน้านะครับเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เนี่ยปากใบดันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะเหลือๆอยู่ เนี่ยยางหน้าใหม่นะครับแล้วก็กระทะล้อก็สีเดิมๆนะครับรถมันเป็นรถไล่นะครับ รถมันไม่ได้ลงนาน้ำนะครับก็อย่างพวกนี้มันจะเป็นสีเดิมนะครับก็จะไม่ได้ทำสี หลังโครงหลังคานะครับประมาณนี้นะครับ ด้านท้ายกาวเดิมนะครับ mark โรงงานก็ยังอยู่นะครับสีสันเนี่ยเป็นสีสันเดิมๆนะครับ พวก mark ยังอยู่นะครับเนี่ย mark ทั้งสองข้างเลยนะครับซีล้อหลัง ยังไม่เคยเปลี่ยนนะกาวเดิมนะครับกาวเดิม เนี่ย PDO อะไรก็ยังเหลือเยอะนะครับ นี่ด้านท้ายนะครับประมาณนี้นะครับเดิมๆนะครับ เนี่ยกระทะล้ออะไรพวกนี้เดิมๆหมดนะครับ พวกก้านคันโยกใบดันนะครับก็ไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับ นะพวกนี้เดิมหมดนะครับ เนี่ยก้านคันเบรกนะครับคันเร่งอะไรพวกนี้สีเดิมนะครับ พวกนี้เดิมๆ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 นะครับ อย่างด้านนี้ก็จะมีซีลล้อหลังเอ้ยไม่ใช่ล้อหน้านะครับที่เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับ ลูกหมากนะครับเปลี่ยนไปก็จะมีปรับสภาพคือรถมันพื้นฐานเครื่องเกียร์อะไรมาปกติแล้วก็ถือว่ารถสภาพดีแล้วแหละแต่ก็จะเก็บภายนอกอะไรที่มันแบบ ตามอายุนะครับ หลักๆมันไม่มีอะไรพวกเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้มันไม่ได้ซ่อมไม่ได้ทำอยู่แล้ว ถือว่ารถมันมาสภาพดีอยู่แล้วนะครับก็จะเก็บให้มันเรียบร้อย งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เดี๋ยวดูน้ำก่อนนะครับ น้ำปกติน้ำวนปกตินะครับไม่มีฟองน้ำไม่ดันนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ <coughs> พวกเสียงเครื่องปกตินะครับ เสียงเครื่องไม่เคก ทีนี้ เครื่องยนต์นะครับทำอะไรไปบ้างนะครับปั๊มน้ำเดิมนะครับยังเป็นของเดิมอยู่นะครับยังไม่เคยแกะนะครับ พวกหัวฉีดอะไรพวกนี้ปั๊มเปิมอะไรเดิมหมดนะครับแห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึม เนี่ยอย่างพวก mark อะไรของเขาเดิมๆก็ยังอยู่พวกนี้สีเดิมหมดนะฮะ พวกเครื่องเนี่ยผมไม่ได้ยุ่งเลยนะครับแต่ mark โรงงานนะครับอยู่ครบหมดนะครับ ครับไฮดรอลิกของเดิมนะครับไม่มีเสียรูปนะครับ พลาสติกหม้อกรองอากาศนะครับไม่มีแตก สติกเกอร์ mark เบิร์กโรงงานนะครับอยู่ครบนะครับ คอยเสียเดิมนะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับยังไม่เคยแกะเลยนะครับ เดิมๆนะครับ <coughs> พวกเครื่องอะไรพวกนี้สีเดิมๆนะครับเครื่องสูบอะไรไม่มีทะลุนะครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์นะครับ โอเค ปกติเลยนะครับเครื่องไม่เคยยุ่งแห้งๆนะครับถือว่าสภาพดีแหละเครื่องยนต์ ตัวรถนะครับมีอุปกรณ์เป็นดินหน้านะครับแล้วก็ผานพรวนช้างนะครับรถปี64นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 1,500 ชั่วโมงนะครับรถไล่สภาพเดิมๆนะครับรถมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับราคาเปิดไว้ที่ 499,000 บาทนะครับแล้วเดี๋ยว ทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนกองให้ใหม่นะครับ แบตเตอรี่อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมแถมของใหม่ไปให้เลยนะครับเช็คไฟให้เก็บงานให้อะไรที่มันแบบ อย่างเงี้ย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  เดี๋ยวผมเก็บให้ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะให้เก็บนะเก็บได้หมดแหละนะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับถ้าสนใจยังไงก็โทรมาแล้วกันนะครับเบอร์โทร 099-494-5351 นะครับหรือแอดไลน์นะครับ ID ไลน์ก็ 099-494-5351 นะครับบางทีถ้าเกิดลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูก็แอดไลน์มาได้นะครับวิดีโอคอลนะครับก็เจอผมนี่แหละนะครับเป็นคนรับนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูรถคันจริงเลยนะครับตรงปกไหมนะครับแล้วก็อยากจะดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็แจ้งได้เลยนะครับจะลองยกผานลองวิ่งลองเกียร์ได้หมดนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับสวัสดี